ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็มารีวิว อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถนนกรุงธนบุรีนะครับเส้นทางรถไฟฟ้า สายสีทองนะครับ ผ่านมาก็มาลองแวะดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ถนนกว้างขึ้นเยอะหรือยังนะครับ หลังจากที่ข้างบนรถไฟฟ้าก็วิ่งแล้วนะครับนี่ ตรงนี้เขา จะเทคอนกรีตนะครับ เขาทุบนะครับเจาะพื้นถนนแล้วก็จะเทเป็นคอนกรีตใหม่นะครับนี่ เป็นการปรับถนนใหม่นะครับนี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ คืนผิวการจราจรนะครับนี่ ตรงสามแยกเป๊ปซี่นะครับ ท่าน้ำเป๊ปซี่นะครับตรงนี้ก็ เป็นถนนเจริญนครนะครับเลี้ยวขวาก็จะไปสะพานกรุงเทพ เลี้ยวซ้ายก็เจริญนครนะครับ ตอนนี้ก็เป็นถนนเจริญนครนะครับมุ่งหน้าไปทางห้างไอคอนสยามนะครับ ตะกี้ขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงนะครับ นี่ครับเขาก็ทำไหลทางใหม่นะครับฝั่งซ้าย เตรียมที่จะ ลาดยางใหม่นะครับปรับพื้นถนนใหม่ให้ เสมอกันนะครับ นี่ตรงนี้ตรงไหนต่ำเขาก็จะเทสูงนะครับตรงไหนสูงเขาก็จะจะปรับระดับให้มันเสมอกันนะครับ ซอยเจริญนครสิบสองนะครับตรงนี้ ก็ยังต้องอีกสักระยะหนึ่งนะครับก่อนจะเสร็จเรียบร้อยนะครับถนนเจริญนคร ว่าจะปรับพื้นถนนเสร็จจะคืนผิวจราจรให้หมดนะครับก็คงจะ ก่อนสงกรานต์นะครับน่าจะเสร็จนะครับ ผมก็มาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า พี่น้องท่านใดอยากจะมาห้างไอคอนสยามนะครับขับรถมาเอง ถนนเขาทำเสร็จหรือยังนะครับ จะจะนั่งรถไฟฟ้านั่งรถเมล์หรือว่าจะขับรถมาเองนะครับจะได้รู้ว่า มันจะติดไหมนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่ารถก็ยังติดอยู่นะครับ ถนนยังทำไม่เสร็จนะครับนี่เขาก็เบี่ยงไปเบี่ยงมานะครับ อาจจะสับสนได้นะครับถ้าขับรถมาเอง ถนนเจริญนครนะครับหน้าห้างไอคอนสยาม ถ้าจะมาเที่ยวห้างนะครับ ควรจะนั่งรถไฟฟ้ามานะครับ หรือว่านั่งรถเมล์มา จะสะดวกกว่านะครับถ้าขับรถมาเองก็ ถ้าเป็นช่วงกลางวันแบบนี้ก็ได้อยู่นะครับถ้าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วน วันเสาร์อาทิตย์ช่วง สายบ่ายค่ำนี่โอ้โหต้องบอกว่ารถติดแน่นอนนะครับถ้าขับรถมาเอง เพราะว่าเขายังทำไม่เสร็จนะครับถนน แต่ข้างบนเขาให้รถไฟฟ้าวิ่งแล้วนะครับ แต่ว่าข้างล่างยังไม่เรียบร้อยนะครับก็มีก็มีเรียบร้อยอยู่ก็คือส่วนทาง นู้นนะครับทางสถานีกรุงธนบุรีนะครับที่ทำเสร็จแล้ว ทางนี้ยังนะครับ จากแยกเป๊ปซี่มาห้างไอคอนสยามแล้วก็ไปถึง โรงพยาบาลตากสินนะครับก็ยัง ทำไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าแถวหน้าโรงพยาบาลตากสินนี่เขาทำกันแล้วนะครับคืนผิวจราจรให้หมดแล้ว นี่ก็เป็นรถที่เขาใช้ลาดยางนะครับนี่ ใช้ขูดถนนใช้เทยางมาตอย ลาดยางนั่นแหละครับ รถบดรถอะไรนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับถนนเจริญนครช่วงเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ สำหรับใครที่ จะขับรถมาเองนะครับ แนะนำว่า ยังไม่ต้องขับมาเองก็ได้นะครับ <laughs> รถอาจจะติดได้นะครับ นี่ก็คือแยกคลองสานนะครับโอ้โหเขาทำใหม่ปรับโฉมใหม่นะครับตรงนี้ เป็นสามเหลี่ยมเสาตรงนี้นะครับเลี้ยวขวาก็จะไปสำนักงานเขตคลองสาน เลี้ยวซ้ายไปลาดย่านะครับถ้า ถ้าตรงเฉียงไปทางหน้าโรงพยาบาลตากสินไปตามเส้นทางรถไฟนะครับโค้งไปตาม นี่ก็เป็นสถานีรถไฟ สถานีคลองสานนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่เรียบร้อยนะครับดูก็ยัง รกๆอยู่ นี่คือบรรยากาศถนนเจริญนครนะครับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทอง ยังปรับพื้นถนนไม่หมดนะครับ มาอัปเดตให้ดูกันนะครับ บรรยากาศล่าสุด นี่นี่ขนาดกลางวันนะครับรถยังติดขัดขนาดนี้นะครับถ้าเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นนี่ ต้องบอกว่า หนักกว่านี้นะครับหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับ ถ้าใครที่จะมาเที่ยวห้างไอคอนสยามนะครับก็นั่งรถไฟฟ้ามาหรือว่านั่งเรือมาก็ได้นะครับ รับรองสะดวกแน่นอนนะครับ นี่ครับมาทางนี้ก็จะเป็นถนน สมเด็จเจ้าพระยานะครับหน้าโรงพยาบาลตากสินนะครับ ตรงนี้เขาทำเสร็จแล้วนะครับถนนกว้างแล้วนะครับนี่ หน้าโรงในโรงพยาบาลเขาก็สร้างก่อมีก่อสร้างด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้กว้างแล้วนะครับฝั่งซ้ายก็เป็นคลอง คลองสมเด็จเจ้าพระยา ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นคลองสานนะครับเป็นท่าดินแดงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องBaoRinนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ